อยู่แถว ไปเป๊ปซี่ค่ะเป๊ปซี่ส่งต่อให้เป๊ปซี่ค่ะ
วิชุดา
ทุกคนครับทุกคนครับเป๊ปซี่บอกว่าไม่มีใครฟัง อ่าทุกคนฟังเป๊ปซี่หน่อย อ่าโต๊ะนี้โต๊ะนี้เดี๋ยวมีการหักคะแนนนะไม่ฟังเป๊ปซี่นะ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
ใครบ้างด้วย ฮัลโหลเป๊ปซี่นะเจ้าคนงามเหมือนเดิมนี่ วิชชุดาใครจำมาได้ห้อง เอ้ยอู้บอกออกละดีใจเนาะเพราะครั้งแรกเลยที่เคยเจอเพื่อนนักๆจะอี้ ปกติเจอแค่ใครอะมีกี่คนนะ แล้วก็
บรรยากาศที่ไหนจบที่ไหนบรรยากาศที่ไหน
ค่ะ พอจบมงฟอร์ตก็ไปเรียนที่วชิระแล้วก็จบมาก็ทำงานที่นั่นตลอดเลยแต่ก่อนนี้อยู่เป็นพยาบาล ไอ ซี ยู ซี วี ที ดูเฉพาะผ่าหัวใจ ตอนนี้ย้ายละไปเป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรคหัวใจก็ดูเหมือนเดิมไข่แต่เหมือนกับเกียบอกไม่ได้มาเป็นลูกค้าเปิ้ล <laughs> เพราะมันต้องผ่าหัวใจแล้วเดี๋ยวพาออกกำลังกาย
เย้
ตอนนี้
มีแฟนหรือยัง
มีผู้ใจซ่อนอยู่ที่บ้านวันนี้บอกก้าวมาเพราะว่าขอบคุณ แต่มีของมีหล่อๆของเฮืองไปแอบดูได้ อีกอันหนึงก็คือขอบคุณหมอติ่งมากมากเลยเพราะว่าเป็นคนเดียวที่แบบพยายามลากเพื่อนมาเนาะ จนได้เพื่อนนักขนาดอี้โดยความร่วมมือของหัวหน้าเรา แต่ตบมือให้ต่อย
เอารายต่อมา
และต่อไป เดี๋ยวผู้คนแบบนี้ลืมไปขอโบนัสจากนี่เนอะกำลังเมาอยู่ ต่อไปไข่เจ้า ไข่ต่อ
ต่อไป
จิ้ม
ดูรายชื่อหน่อยต่อไปใคร
วิลาวา
วิลาวัน ไปเลยเชิญเลยครับ
วิภาค
เอาวิภัคก่อน
วิภัคทำงานทุกคน
จำชื่อเดิม
เออพี่จะได้ก่อน
อ้าว
วิยดานี่เป็นคนเดียวที่หมอติ่งเกาหัวนานที่สุดว่าใครกันแน่ โอ้มันน่าเชื่อ
มีทานแต่เนาะ จะไม่ได้เพราะไม่ได้มานานเพราะเอ็นทานไม่ติดไปเรียนเอแบก แล้วก็ไปเรียนนิด้าจบปริญญาโทแต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน เจอแล้วมีนิด้า เคยเจอเลยจำนวีได้ หมดคำถามแล้วยัง
ยังแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เปิดคุมองอะค่ะขอสอนคณิตศาสตร์
ที่ไหนครับ
ที่กรุงเทพ
ครอบครัว
ครอบครัวก็มีลูกหนึ่งคน ลูกเรียนวิศวะอยู่ที่จุฬาปีหนึ่งเพิ่งเข้าอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปครับเอเรื่อง วิภัคเจอเลยครับ
ครับครับครับ
วันนี้ไม่เปลี่ยน
ก็สวัสดีครับ วันนี้ดีใจมากๆครับที่เจอเพื่อนๆหลายๆคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาก็เอนะฮะชื่อเล่นเอวิภัคนะครับ ก็ ตอนนี้ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะอยู่ทรูนะครับแต่ว่าก็ดูแลต่างจังหวัดก็คืออยู่กรุงเทพห้องอยู่ เชียงใหม่ห้องอยู่ไปทางใต้ห้องก็มีนะฮะภาคกลางภาคตะวันตกดูประมาณกึ่งประเทศก็เดินทางตลอดนะ ก็
ลูกกี่คนลูก
อ่าลูกลูกสี่คนตอนนี้
เยอะที่สุด
คนใหญ่คนใหญ่
ถ้าถ้ามีหน้ากล้องแปลงหน้าตาเราลอยอย่างนี้
คนใหญ่อยู่มชปีสามนะครับ
มชปีสามอ่ะคนสอง
คนสอง
คนสอง
อยู่มหิดลปีสอง
มหิดลปีสองคณะอะไร
กรุงเทพ คนที่สามยังเรียนมหกอยู่มงฟอร์ต
หมอเหรอ มหกมงฟอร์ด
ครับ คนน้อยคนน้อยขวบเดียวอยู่
โอ้ ลูกอ่อนนี่เอง
ขอบขอบคุณครับ
กี่คนเนี่ย ภรรยากี่คนล่ะ
อันนี้อันนี้มาตอบได้กัน
ความลับว่ามีแค่สอง
โอ้ยรับสุดยอดเลยเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
คิวคือหัวหน้าลูกต่อแล้วกัน
ไม่ปฏิเสธแต่ว่ายอมรับเป็นหรอก
ไปสัก ให้การภาคเศษ
ให้การภาคเศษเดียว ตอบพี่ลาวานเจอเลยครับ โดนทุกคน อ๋อแนะนำชื่อแนะนำ
จบมงฟอร์ตแล้วไป เรียนที่ไหนแล้วครอบครัวเป็นอย่างไร
ที่ไหนอู่รถอยู่ที่ไหนใครรถไม่มีปัญหาได้เลยโฆษณาได้เต็มที่เอา
ฉันวิลาวันเนอะใครจำฉันไม่ได้
ได้ได้ได้
ฉันจบมงฟอร์ตฉันก็อยู่เชียงใหม่มาตลอดเลย แล้วก็เข้ามชเนาะจบม ก็อยู่แบงก์อยู่แบงก์มาสิบกว่าปีแล้วก็ อยู่ไทยพาณิชย์
จบ
อยู่แบงก์ไทยพาณิชย์ ฉันจบศึกษาศาสตร์ <laughs> ไปทำงานแบงก์ แล้วก็
ไปดูไปเท่าแก่เนี้ยดีกว่า
อยู่แบงก์มาสิบสามปีอยู่ได้ละอีท <laughs> ฉันก็เลยมาเปิดอู่ แต่แต่อู่เปิดมาก่อนนะอู่ซ่อมรถฮะเปิดอู่เปิดอู่ เปิดอู่ทำลูกกัน
แฟนเนี่ยแฟนแฟนเป็นซ่อมรถยนต์แหละ
ฮะ
แฟนแหละเปิดซ่อม
อ๋อแฟนฉันเป็นอาจารย์สอนอยู่ เทคโนตินดอย แกสอนช่างยนต์เนาะแล้วก็เลยมามาเปิดอู่แล้วฉันก็ออกแบงค์มาทำงาน มาอยู่ที่อู่ อู่ซ่อมรถ
โฆษณาบอกรับวางเครื่องแต่งเครื่องทุกอย่างนะครับ
เออแม่
มีนามบัตร
อุ้ยหลายคนมันเป็นลูกค้าฉันเออ
เออฉันจะเอารถลูก
ได้เลยเป็นทุกอย่างฮะ
โฆษณาได้เลยตรงไหนโอ้ตรงไหนตรงไหน
อู่ อยู่ในซอยลาบต้นยางใครรู้จักของ
บอกโรงแรมนี่ซีเส
โรงแรมนิซี่เสงเออ โรงแรมนิซี่เสงเข้าไปก็จะอยู่ซ้ายมือ ทำทุกอย่าง ซ่อมซ่อมรถทุกทุกอย่าง
หอยอะ อ๋อเส้น
ซ่อมรถทุกอย่างเลยติดแก๊สซ่อมเครื่องซ่อมช่วงล่าง ทุกอย่าง ลูก ลูกสองคนคนแรกอยู่ อยู่มช อยู่วิศวะสิ่งแวดล้อมเป็นแม่หญิงเนาะคนที่สองกำลังจะเรียน วิศวะเทคโน เข้าได้แล้ว ได้โควต้าแล้ว
เย้ตบมือ
ใครมียังจะถามแฮะ
โบนัสคำนี้คือคนงานไปตั้งแต่เลย น่าจะเหลือตรงนี้ก็
เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเข้าไป
มีคนข้องใจเรื่องโบนัสของเรา
หมดไปสองแสนปลาย
เข้าไปเลย แจกกับเพื่อนตั้งแต่เลย
บอกได้เลยว่าตอนนี้มีตังค์สักบาทเลย
แจกโบนัสแจกโบนัสไปละ
มีสักบาทเลย บอกพี่พศฉันมีตังค์สักบาทเลยเนย ฉันเดียวฉันยืมเธอก่อนเนี่ย อ้าวคิวต่อไป
เอาดี
เย้
ต่อไป
ลาต่อมา
ต่อมาอ่ะพี่ตา
ขอคนไทยขอคนไทยด่วน เอาตากล้องมืออาชีพ มีสองอย่างนะ กล้องภาพนิ่งด้วยนะ
โอ้นิ่ง
ครับ คนนี้เมินหน่อยเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกดตรงไหนวะ
เอาสักเพลงก่อนไหม
เอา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 เพลง
จะฟัง